ไปทั้งสองคนไหมครับ
บุญกิจใช่ไหม
ข้อหาอะไรนะ เสพ
เนาะเล่นไปเล่นมาเขาล่วงเนาะ เนาะ
เอาชุดปส
โรคร้ายจะแสดงว่าการข่าวลงมาคำไม่ดี
จับพระมันมาเหรอ
ครับพี่
นะ เนี่ย
เอาไหนอ่ะ
มีคุยซื้อมา
เอาคุยมาเอาเลยเนี่ย
เริ่มเหงา หรือว่าจะโทรเรียกแกแล้ว จำเริญของธรรมเหรอไม่ใช่
มาตราร้อยสองเนี่ย
วันนี้ถือว่าเราลบชนะ
เราต้องบอกว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยเรามาจากไหนเพื่อเพื่อไปนำจับต่อเนี่ยอันนี้เขาจะศาลจะลงโทษเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ เขาถือว่า เราให้ความร่วมมือและเป็นประโยชน์ต่อทางราชการ อันนี้ก็ให้ข้อมูลหมดเลยครับ
ใช่ใช่
ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์
อาจารย์ให้ความร่วมมือ
เออ ครับก็ หนักกลายเป็นเบา นะครับก็ไม่มีอะไรนะ หนักกลายเป็นเบา
หลวงพี่รับสารภาพหรือปฏิเสธ
อยู่
รับนะ
แต่มันอยู่ไม่ต้องรับ
เออ ครับ ก็ ก็เป็นเหตุบรรเทาโทษ
อย่ามาทำอย่างผมเลยมันไม่ดี
หลวงพ่อตอนหนุ่มๆเล่นมาไงพอบวชเป็นพระต้องเล่นเล่นต่อเนื่องเลย
อ่าเล่นมา
มันเลิกไม่ได้เหรอ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ตอนเป็นฆราวาสเคยถูกจับคุกถูกจับอะไรบ้างไหมเนี่ย
ปีสองสี่
ปีสองสี่ โดนคดีอะไรอ่ะ
ชกต่อยกัน
ชกต่อยกัน แล้วเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำพิโลกเนี่ยมันโดนคดีอะไรมันถึงติดต่อเรื่องยาให้หลวงพ่อได้
ไม่นั่นนี่
เก็บข้อมูลมันมันมัน ส่งอะไรเออโอเคโอเค ไอ้หาเราก็ต้อง
เขาเออเขาเขาส่งมาจากเรือนจำเหรอหรือเขาสั่งจะให้ไปส่งที่เรือนจำ
เขาสั่งกันมาอีกทีนึง เราไม่รู้ได้นะ
แล้วแล้วก็เอายามาไว้ที่หลวงพ่อ แล้วก็มีคนมารับไป
ใช่
รับไปไหนฮะ
ไม่รู้อ่ะ
จำ
ทางเรือนจำเขาส่งมาเด็กที่ติดอยู่นะ
โทรมา
รู้จักกัน คนบ้านเดียวกัน
ครับ แล้วก็โทรมาให้ว่าหลวงพ่อรับยาไว้หน่อยเหรอ แล้วหลวงพ่อรับไว้แล้วหลวงพ่อได้เงินยังไงครับ
ไม่ไม่ได้มันได้ค่าจ้างสามหมื่น แล้วก็ของหนึ่งถุง
แล้วหลวงพ่อเอาเอาเอาของไปไหนขายต่อ
ก็ขายบ้างอะไรบ้างเล่นบ้าง
สูบเองเหรอครับพ่อ สูบเองครับ